สวัสดีครับตี๋เล็ก สายมันส์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พาพระเอกเมืองช้างนะครับหนุ่มนนท์คนหล่อของเราเนี่ย มาอาบน้ำอยู่ที่บ้านครูนินครับ นี่บ้านครูนิน นี่ก็ลานหลังบ้านจอดได้หลายคันเลย วันนั้นที่ งานมั่นเสียวุฒิแล้วก็ครูนินนะครับ ผมก็ได้มาอยู่ ก็มาจอดนี่แหละเต็มเลย นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับบ้านคุณนิน เมื่อกี้เจอคุณยายครับ คุณยายอยู่กับคุณตาสองคน ตอนนี้คุณยายไปให้อาหารปลาแล้วนะครับ ส่วนพระเอกเมืองช้างของเราครับอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำครับด้านหลังบ้าน เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว หลังจากที่พา หนุ่มนนท์นะครับไปตัดผม ซึ่ง FC ฝากฝังมานะครับบอกว่าถ้าว่างมีเวลาว่างให้พา หนุ่มนนท์นะครับไปอาบน้ำไปตัดผมหน่อยผมยาวแล้ว รวมทั้งตัวสาวนุ่นด้วยนะครับอ้าวเรียบร้อยแล้ว ใส่ชุดเดิมไปก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนที่รถนะครับโอ้รอเลย
ยายอะ
ฮะ
ยายอะ
ยายไป อะไรนะให้อาหารปลา นี่ครับตัดผมเรียบร้อยแล้วก็ อาบน้ำเรียบร้อยโอ้ย
ไปยังพี่พี่จะไปไหนต่อ
ไปแล้วบ่ เสร็จยัง
แล้ว
เอาเสร็จแล้วขึ้นรถเลยงั้นน่ะ ไปบ่อดินแล้ว
รอ
ฮะ อะไรนะ
รอไหนอ่ะ
ซื้อกางเกงมาทำไมไม่ใส่กางเกงตัวนั้นเลย
ก็บ่อเราเลยแล้ว
ฮะ
นี่พี่เก่งเก่งเก่งอันนั้นดิ มันเป็นเกงแบบเกงไว้ใส่นอนใส่เล่น
เอาก็ยังไงเรากลับไปเราจะไม่นอนหรอ
ถ้าเปลี่ยนเอาพี่
อะไรกางเกงอะไร
กางเกงที่ซื้อมา
บอกให้นอนทำไมไม่ใส่เกงขาสั้นมันจะได้สะดวกสบาย
อ๋อ ก็นนท์จะไปเปลี่ยนที่รถ ก็ใส่ชุดเดิมไปก่อนไง
ยายไปแล้วก็
จะไปให้อาหารปลา พอลงรถมาทีแรกยายจำนนไม่ได้เลย ตัดผมหล่อเลยจำไม่ได้เฮ้ยใครเนี่ย
ยายบอกว่า ใครวะ
จริงๆเลยพี่
น้องนนท์บอกยายจำผมไม่ได้นะ อ๋อ รถดินใช่ไหม
พูดจำได้หมด
จำ ได้เลยทีนี้ อ่ะก็กลับแล้วครับเดี๋ยวพา หนุ่มนนท์นะกลับบ่อก่อน หมดหน้าที่แล้วครับ
เกาะกระแส
หมดหน้าที่เกาะกระแสแล้วตอนนี้ <laughs> ทำให้ถูกใจ FC
ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะทำไมช่วงนี้
ที่คอยด่าด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องด่าเราพูดบอกเลย
ทำไม ทำไมช่วงนี้เราถึงได้อยู่กับน้องบ่อย เพราะว่าเราอยู่รถหกล้อเราอยู่นี่ เราก็ถ่ายแถวนี้เนาะ
เคลียร์เรื่องรถยังไม่จบก็เลย
เออ เราก็เลยต้องอยู่แถวนี้ไม่ได้ไปไหน
นนท์เนี่ยอยู่ใกล้ที่สุด
ใกล้สุดแล้วใกล้พี่ตี
แล้วเราก็ช่วยเหลือกัน พาน้องไปตัดผม
ก็คนที่ไม่เข้าใจก็แล้วแต่ละ
โน่นนี่นั่นนะคะ
เจอกันใหม่ครับผมเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อีนี่ก็โง่โง่